คนไข้ที่มีภาวะหมอนรองกระดูกหลังปลิ้นในที่ทำงาน โดยเป็นภาวะหมอนรองกระดูกหลังปลิ้นเท่านั้นนะคะให้บริหารท่านี้ค่ะ เอามือเท้าสะเอวแล้วก็แปะไว้นะ ให้เราค่อยๆแอนหลังเท่าที่ไม่เจ็บ หายใจออกช้าๆในจังหวะที่แอนหลังนับ8ถึง1ในใจ กลับขึ้นมาหายใจเข้านับ1ถึง4จังหวะแอนหลังให้แอนเท่าที่ไม่มีอาการเจ็บทำช้าๆนับ8ถึง1แล้วกลับขึ้นมาช้าๆนับ1ถึง4ถ้าบริหารนะคะเราจะไม่แอนแบบนี้อันนี้คือผิดนะคะแล้วก็จะไม่เงยคอแบบนี้นะคะผิดเช่นเดียวกันค่ะเวลาบริหารนะให้ทำท่าแอนหลังช้าๆ10 ครั้งต่อ1รอบท่าที่2ค่ะเอามือไว้ที่กึ่งกลางสะดือนะแล้วก็หลังล่างค่ะเราจะฝึกความมั่นคงของแกนกลางลำตัวฝึกสะโพกนะคะแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อขากันค่ะจุดหมุนเราจะอยู่ที่ข้อสะโพกเข่าและข้อเท้านะโดยที่หลังเราจะตรงตลอดเราจะยืดก้นไปข้างหลังเยอะๆย่อเข่าลงแล้วก็นั่งที่เก้าอี้จังหวะลุกขึ้นนะโน้มตัวมาข้างหน้ายืดหลังตรงนะโดยที่หลังเราเนี่ยจะต้องไม่ขยับนะมือที่เราแปะไว้นะหลังก็จะไม่แอนแบบนี้หรือว่าไม่ค่อมนะคะเราจะต้องอยู่ในแนวกระดูกสันหลังที่ตรงให้ทำแบบนี้ค่ะ15 ครั้งต่อ1รอบช้าๆนะเน้นท่าให้ถูกต้องค่ะแนวกระดูกสันหลังห้ามขยับเด็ดขาดเพราะว่าเราจะเพิ่มความมั่นคงของแนวกระดูกสันหลังกันนะคะทำช้าๆท่าต้องถูกไม่เน้นความเร็วนะคะท่าต่อไปจะเป็นท่าที่ง่ายมากๆเลยนะจะเป็นท่าที่เราเรียกว่าท่ายืนกระต่ายขาเดียวค่ะท่านี้ก็จะเพิ่มความแข็งแรงและความสมดุลของแกนกลางลำตัวเราจะต้องไม่โยกเยกแบบนี้นะเราจะยืนนิ่งๆค่ะยืนนิ่งๆแบบนี้นะค้างไว้อย่างน้อย30วินาทีหรือ60วินาทีนะคะเพื่อที่จะเพิ่มความมั่นคงแล้วก็แข็งแรงค่ะถ้ายังไงก็ลองไปฝึกทำตามกันดูนะคะทำได้ไม่ได้ยังไงพิมพ์ใต้คอมเมนต์